ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับนี่ทีนี้มุมนี้คนก็ นี่เป็นมุม ข้างสระน้ำครับ คนเยอะแยะนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ศาลาริมหนองริมน้ำครับ ต้นไม้กำลังเขียวขจีนะครับช่วงนี้ โอ้โหมีการเล่นบอลเล่นอะไรกันเยอะแยะครับ สาวๆ บรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจนะครับนี่สาวเกาหลีก็เยอะ ดูครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลย เห็นไหมครับ สมุรุนอดินเนี่ยสมุรุน สมุรุนตามตูดมา เอาดูกันยาวๆครับ ดูกันยาวๆสนาม ก้อนอิฐก้อนหินสวยๆก็มีนะครับ ชุด สมรุนเริ่มหน่วยนะครับเริ่มหน่วยแล้ว เป็นถ้ำป่าไม้อยู่นะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่เข้าไปตรงนี้ครับ นี่เราจะไม่เข้าเราจะไปตรงนี้ ครับ ฝั่งนี้คนก็เยอะเหมือนกัน เดินออกกำลังกายครับ เราจะข้ามสะพานตรงนั้นครับนี่สะพานตรงนั้น ข้ามไปดูศาลา โอเค ข้ามสะพานตรงนี้นะครับคนเยอะมาก ข้ามสะพานตรงนี้ นะครับ
나는 그 말을 하는 거야. 4시간 쪼개서.
คน เยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ ตรงนี้เขากั้นเขตไว้ครับตรงฝั่งน้ำฝั่งนู้นจะไม่มีขยะเลยนะครับฝั่งนู้นครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็นมีพืชมีอะไรบ้าง แต่ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นน้ำใส น้ำใสมาก ตอนนี้เราจะขึ้นไปตรงศาลาตรงนั้นครับ ขึ้นไปชมที่ศาลาดู จะมีใครตรงนั้นบ้าง คนกำลัง ตรงนี้เป็นศาลาพักใจนะครับ ศาลาพักใจครับ มีสมุรุนครับนู่น สมุรุนกำลังตามตูดมาครับ ศาลาพักใจนะครับ ใครที่ได้ขึ้นไปพักบนศาลานี้นะครับ โอเคแล้วนะครับ สมุรุน สมุรุนมาไม่ถึงครับ โอ้เห็นไหมครับ ตรงนู้นน้ำพุ กำลังฉายใหญ่นะครับ มันกำลังยิงน้ำครับ ฝั่งนู้นคนเยอะมากนะครับนุ่นสังเกตดูได้นะครับนุ่น เห็นเป็นโน่นนะครับเห็นไหมสมรุน สลามานะเจจุกโอ้สลามานะ
이어디야 우리가 월파점?
เออ เฮ้ยโซนะครับ
여기
อืม
아 이거 picture nila.
อ่า เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นนะครับว่าคนเยอะๆนู้นก็ทำอะไรนะครับไว้ทริปต่อไปครับผมสวัสดีครับสำหรับทริปนี้